สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนเนี่ยนะ ช่างวิทย์ เลิงนกทาครับวันนี้จะมาทำทีวี Panasonic เนี่ยเพื่อนนะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการซ่อมเพื่อสร้างอาชีพต่อไปช่างวิทย์ เลิงนกทาวันนี้ใส่ เสื้อเนี่ยอปพรวันนี้เป็นอปพรด้วยนะครับ นะครับนี่เลย Panasonic มันเปิดแล้วมันไม่มีไฟนะไฟไม่เข้าแล้วดวกเป็นดวกแน่ๆในงานนี้เนี่ยอะไรวะเนี่ยขยึกขยือเนี่ยนึกว่าไส้เดือนนะไม่ใช่นี่นะ Panasonic 20 นิ้วซ่อมทีวีเก่า โอ้ ดวก นี่รุ่น 21X อะไรเนี่ยฮะ TC21GX10BS เนี่ยเห็นไหม นี่ไขฝามันออกมาแล้วนี่กล่องเองเนี่ยอยู่นี่เนี่ย มาดูข้างในนะครับเครื่องก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ เป็น เนี่ยเลยนะครับมีอะไรบ้างในข้างในโอ้นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อน โอ้ยนี่ครับ ช่างวิทย์ก็ซ่อมแต่ทีวีเก่านี่แหละ ทีวีใหม่ก็ไม่ค่อยได้อัดนะครับ ว่างๆนะครับนี่ในกรณีที่ลูกค้าไม่รอนะครับ ลูกค้าไม่รอเราก็เอามาอัดคลิปวิดีโอให้เป็นเพื่อนดูกันนี่แหละนะครับ ถ้าลูกค้ารอก็ อัดทันมั่งไม่ทันมั่ง บางทีก็คลิปวิดีโอขาดหายไปจบจ่อยนี่ครับลูกค้ารอ ด่วน นะครับแต่ในเครื่องนี้ไม่ด่วนแล้วครับสบายสบายครับเพื่อนขี้แก้วได้ตลอดในวันนี้ ฝุ่นมันเยอะหน่อยนะครับมันมองอะไรไม่ค่อยเห็น นี่ผมก็คงจะต้องทำความสะอาดก่อนนะครับมันมองไม่เห็นนะเพราะว่าบางครั้งบางทีตัวมันเสียมันแอบอยู่ข้างในเราปัดฝุ่นบางทีเราก็เห็นอาการที่มันไหม้ดำปิดปีไปเลยพวกสีพวกอะไรมันก็บวมออกมาให้เห็นเลยก็มีเพราะว่าทีวีพวกนี้มันเก่าแล้วอายุมันนาน มันก็มีโอกาสที่จะเป็นพวกในส่วนของซีมันบวมอานไหมอะไรอย่างนั้นนะครับนะเพื่อนมันก็เป็นแบบนั้นนะฮะเราก็ มองดูด้วยสายตาแต่ถ้าเราเปิดเครื่องแล้วปุ๊บเราก็ใช้สายหูในการฟังต่อจากนั้นพอมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องเอาสายมิเตอร์มาจิ้มนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องทำแบบนั้นนะเพื่อนนะ ทีวีพวกนี้มันเสียบ่อยมันไม่ใช่เสียบ่อยหรอกจำนวนมันเยอะพอมาถึงเวลานี้ มันผ่านมาหลายปีไงเพราะมันผ่านมาหลายปีอะไรพวกนี้ก็เริ่มเสื่อม แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพจากการที่เราทำงานตรงนี้นะเพื่อน ไปทำงานที่อื่นที่ไกล กลับมาเทคนิคอะไรก็กลับมาใช้ที่บ้านไม่ได้ ก็มาดูช่องช่างวิทย์แล้วก็ สร้างเป็นอาชีพได้เพราะว่าตอนที่ไปทำงานที่กทมก็ไปทำงานรับจ้างทั่วไปกลับมาเทคนิคอะไรก็ไม่ค่อยมี ความสามารถพิเศษอะไรก็ไม่ค่อยมีเพราะไม่ค่อยมีมาหากินแถวบ้านเราก็ไม่ได้ กลับไปทำงานกรุงเทพไปเป็นขี้ข้าคือเขาโอ้ยมาเมื่อยในชีวิตนี่ วันนี้มาเจอช่องช่างวิทย์โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยนะช่องนี้เนี่ย พาทำ เห็นไหมครับ ว่าทำไมช่องนี้มันดีจังวะ ทำไมมันคุณสมบัติทำไมมันโอ้ทำไมมันอุปเทศมันสุดยอดจริงๆเลยเนี่ยนะ <laughs> คนเขาก็จะบ่นในใจว่าบักฮามึงเอ้ย นี่ <laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อนมีอะไรก็คอมเมนต์ก็มาสนุกสนุกนะครับปัดฝุ่นก่อนนะเพื่อนนะมันไม่เห็นอะไรแล้วไฟไม่เข้าไปดูนู่นภาคใจไฟนู่นอันนี้มันปัดฝุ่นเฉยๆนะปัดฝุ่นแล้วค่อยว่ากันนะเพื่อนพอได้โสกันนะวันนี้โอ้ยฝุ่นมันเยอะจริงนะพูดเล่นนะนี่เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห เยอะมากปัดฝุ่น ปัดฝุ่นได้แค่นี้ <laughs> มันไม่ออกนะครับนี่ยังติดอยู่แถวนี้ยังไม่ออกมาก ไม่เป็นไรนะครับ ทีวีนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะผมว่านะมันเป็นเครื่องฟอกอากาศไปได้ในตัวเลยนะครับนะ เพราะว่าทีวีถ้าเกิดว่าทีวีทำงานนะทีวีจอแก้วแบบนี้มันจะมีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นในตัวเครื่องแล้วมันก็จะดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆเข้ามา PM10 เนี่ยดูดเข้ามากองกันนี่เละอยู่เนี่ยนะครับมันก็เป็นการมีเครื่อง ฟอกอากาศในตัวเลยนะเรานี่นะ สุดยอดมากเพื่อนเอ้ย นี่เลยนะครับ เวลาเพื่อนซ่อมทีวีนี่เพื่อนก็ต้องเอามาทำแบบนี้เนี่ย แต่นี่มันมันไม่ค่อยถนัดนะนี่นะ เพราะว่า กล้องมันอยู่แบบนี้ถ่ายลงมาเห็นผมอยู่ด้านข้างโอ้โหนี่ครับ มันเป็นแบบนั้นนี่เห็นไหมเพื่อนโอ้ยวงจรก็สะอาดสวยงามเลยดูง่ายนะผมว่านะนะครับมันเป็นแบบนั้นนะ ไฟเข้ามาผ่านสวิตช์เนี่ยเห็นไหมมี connect เสียบเข้ามาผ่านสวิตช์ปุ๊บเป็น AC ฟิลเตอร์ที่4ไฟ300โวลต์ อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหพี่อยู่พี่ <laughs> พี่ใส่300โวลต์ก็อยู่นี่นะเพื่อนนะ โอ้ยพอมันอยู่นี่แล้วนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็จะมาวัดไฟนะไฟ300มีเปล่าไฟ300มีไหม ถ้าไม่มีก็เลยย้อนกลับคืนมาเนี่ยการซ่อมแต่ถ้ามันมีแล้วก็เดินหน้ามาวัดไฟทางออก วัดไฟทางออกไม่มีก็ไอซีไตนี่ไม่มีอะไรมากเลยแทนนี้ดวกเป็นดวกนะเพื่อนนะแจ๋วเป็นแจ๋วเลยแจ๋วเป็นแจ๋วนะเพื่อนนะ <laughs> ทีนี้ก็เสียบปลั๊กเพื่อนนี่เสียบปลั๊กปึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ เสียบปลั๊ก ปึ๊บ เสียบปลั๊กแล้วทำไงอ่ะทีนี้ เสียบปลั๊กแล้วนี่ นะครับเสียบปลั๊กแล้วปุ๊บเอามิเตอร์มาวัดหน่อย ใครชอบเอามิเตอร์มาวัดก็วัดหน่อยผมไม่ค่อยชอบมิเตอร์ในช่วงนี้ช่วงดูไฟ AC เข้ามาไหมไฟ AC จะมาสวิตช์เนี่ย ปั๊บ ข้ามสวิตช์ได้ไหมปั๊บ มาถึงไฟ300ไหมโอ้ปั๊บโอ้ยมันมีไฟ300มาแล้วเพื่อนเอ้ยพอมันมีไฟ300มาแล้วทำไงครับมาดูที่ไฟ100ครับเพื่อน ไฟ100มันอยู่ตรงไหนวะ ไฟ100มันอยู่ตรงนี้เนี่ย C68 อะไรนี่เอาอยู่ อะไรมาเนี่ย867ปั๊บไม่มีเพื่อนนี่นะก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า C มันไม่มีไฟนะดูนะดูขา E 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 ปึ๊บ โอ้ยมีไฟได้นี่ ปั๊บ โอ้ยเราเห็นหลอดไม่เห็นหลอด มาดูที่ขา E ไม่ใช่ขา E ของทรานซิสเตอร์ฮอเอาจับตรงนี้ แล้วก็วัดที่ขาของไฟแบตขาตรงนี้นะไฟเข้านะยังไม่ใช่ขานู่นนะปั๊บ ไม่เห็นมีไฟเลย เห็นไหมครับนี่คือลักษณะของการใช้หลอดไฟในการเช็คนะเพื่อนมันใช้หลอดไฟในการเช็คก็ได้ โอ้นะครับเห็นมีไฟเนี่ยถ้าเป็น AC เนี่ยสวิตช์เนี่ยนี่ข้ามสวิตช์มานี่ไฟ300อยู่นี่โอ้ย ไม่เห็นหลอดไม่เห็นหลอด ทำไม เนี่ย AC ก็ข้ามสวิตช์มาเนี่ยมาถึง C ไฟ300แต่ว่าผมบอกเลยนะเพื่อนนะเพื่อนต้องจิ้มให้แม่นๆนะเพื่อนนะถ้าเพื่อนจิ้มไม่แม่นแล้วจบข่าวเหมือนกันนะช็อตวงจรเสนอเสนอนะพี่นะเนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยไม่เห็นมีไฟเลย ถอดปลั๊ก มั่นใจด้วยนะว่าถอดปลั๊กแล้วเนี่ย ไม่ได้การนะ โอเคนะครับเห็นไหมครับเพื่อนนี่คือการใช้หลอดไฟในการยาม <laughs> โอ้ย แล้วที่นี่เป็นเพราะอะไรครับ มันไม่มีไฟ ไม่มีไฟถอดไอซีออกมาเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าวงจรแบบนี้คงไม่มีใครไปทำให้มันเสียหรอก เพราะว่าบางครั้งบางทีเพื่อนช่างทำมาแล้วไม่ให้ช่างวิทย์แก้ไขเพื่อ ถ้าเป็นแบบนั้นเพื่อนช่างส่งมาผมก็คงจะต้องมาดูพวกไดโอดอะไรพุ่งวายใส่ผมไม่หมดเพื่อนเลย อ้าว แล้วทำไมไม่วัดดูทรานซิสเตอร์ฮอจะเปลี่ยนไอซีเลยเผื่อทรานซิสเตอร์ฮอมันช็อตอยู่ยังก็ได้เพราะอะไรครับถ้าเกิดว่าทรานซิสเตอร์ฮอมันช็อตมันต้องร้องอีอีอีมันไม่ร้องเนี่ยมันไม่ร้องมันเงียบไปเลยก็แสดงว่าแล้วก็ประสบการณ์ผ่านมานะครับนะ เคยได้ซ่อมเครื่องแบบนี้มา2 เครื่องแล้ว เปลี่ยนไอซีดีกว่าพูดมากเดี๋ยวงานไม่จบเลยนี่นะ เปลี่ยนไอซีนะครับเพื่อนนะ ว่างเปลี่ยนไอซี IC เนี่ย เราก็จะทำการเปลี่ยน IC นะครับที่นี่ นี่แหละ เบอร์อะไรก็ไม่รู้ ดูนะครับ 6554เอ็นไหม6554เห็นไหม โอ้ โอเคนะครับ เปลี่ยนใหม่เด้อ โอ้ยนี่ครับ6554เห็นไหม เบอร์มัน STRW6554 มาเปลี่ยนใหม่ซะนะครับ ตัวเดิมใช่ไหม นี่ตัวใหม่ที่จะใส่นะ นี่ตัวเดิมนะครับ โอ้ยขามันคนละแบบกับเพื่อน เห็นไหมครับ นี่เพื่อนก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะเพื่อนนะคือ อะไรตัวเดียวกันเบอร์เดียวกันขาคนละแบบกับเพื่อนเพื่อนต้องหาอะไรมาต่อขามันวุ่นวายมาก3 ชั่วโมงไม่รู้ผมจะต่อขาตัวนี้เสร็จหรือเปล่านะนี่นะ ว่าจะงอขาให้เป็นเหมือนกันนะเพื่อนนี่ โอ้ย เพื่อนก็ซื้อเอาขาแบบที่มันงอแบบนี้มาแล้วกันนะ ส่วนผมอ่ะไม่มี ที่ผมมีไว้นี่ก็เป็นแบบนี้แหละผมต้องต่อขาเอานะครับต่อแล้วก็งอขางอขาแล้วก็โอ้ โอเคนะครับผมก็คงจะต้องต่อขาเอาใส่แล้วก็วัดไฟเพื่อนดู จะได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยอีกไม่นาน3 ชั่วโมงนู่นละนี่ผมถึงจะทำได้โอ้ผมเหนื่อยอย่างเลยนี่นะ ขาเสร็จแล้วนี่เพื่อนเวลาเพื่อนมาบัดกรีนะมันต้องระวังด้วยบางทีเราใช้ความร้อนแรงมากนะครับ ใช้ความร้อนมากเลยไอ้ขาที่เราบัดกรีเนี่ยมันหลุด นี่ครับโอ้ยนี่ครับกว่าจะ อะไรนะกว่าจะต่อได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาบัดกรีแล้วหลุดซะงั้นนะครับมันไม่ใช่ธรรมดานะครับเพื่อนการต่อขาเนี่ย มันก็เลยถ้าเป็นไม่ได้นี่ก็พยายามหาขาที่เขาดัดมาให้มันตรงด้วยโอ้ไม่ได้ไม่ได้แรงมากเกินไปไม่ได้เนี่ยขานี้ต่ออยู่นะครับ โอ้บัดกรีนานไม่ได้เนี่ยนะมันไม่เหมือนขาจริงๆมันนะขาต่อนี่นะ <laughs> ขาต่อขาแตนนะครับเพื่อนโอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนนี่เลย แต่ว่าตรงนี้ใช้ความร้อนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นในส่วนของสิงระบายความร้อนนะครับเพื่อน นี่เลย ปืด แบบนี้เลยนะครับนะ เสร็จแล้วนะนี่บัดกรี ง่ายมากนะครับ จะมีไฟออกให้ผมสักโบนไหมเนี่ย เปลี่ยน IC นะครับ switching power supply เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการต่อขา IC เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วเอาสรุปแล้วเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนี่นะ โอ้ ไฟมันจะออกเท่าไหร่ทีนี้ทำเล่นไม่ได้แล้วนะทีนี้ <laughs> เล่นไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟเกินแล้วยุ่งนะครับ มาดูสักหน่อยนะครับ ปั๊บนะติดตั้งมิเตอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะวัดไฟจุดไหนครับเพื่อนเอาไว้จุดนี้นะครับ จะถอดทันเตอร์ฮอหรือไม่ถอดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทันเตอร์ฮอตัวนี้รับไฟได้มากอยู่ไม่ถอดนะผมไม่ถอดเลยเสียบปลั๊กนะครับ ได้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหทำไฟมันเยอะจังเลย163ออกตายหาแล้วทำไมมันเกินวะเนี่ยฮะ เกินจริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ ย้ายกาวซะหน่อยนะครับย้ายกาว ย้ายกาวย้ายกาวไม่ได้นะครับ กาวอยู่จุดนั้นอาจจะพลาดครับเพื่อน <laughs> ว่ากันไปบอกเอ้ยเอาวัดใหม่นะครับ โอ้ยมุมแมนออกแนวนี่ ไฟทำไมไฟมันเกินละเพื่อนเอ้ย โอ้ยมีไฟออกแล้วนะครับแต่เกินเกินจริงวะเนี่ย ไม่รู้มันอาจจะยังไม่ทำงานเพื่อน เอาใหม่ ก็ยังไม่เชื่อนะนี่ว่ามันเกินเนี่ยนะยังไม่เชื่อนี่เนี่ย ใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ ไฟตัวนี้เท่าไหร่นะดู SE ก่อนนะครับ โอ้ SE 140 SE 140นะครับเพื่อนดูก่อนนะครับว่ามันเกินไหมนะครับ เพื่อนอยากจะรู้ว่ามันเกินหรือไม่เกินอย่างไร นะครับบางทีก็ตกใจเหมือนกันนะนี่นะ นี่เลยนะครับเราต้องต่อหลอดโหลดเข้าไปก่อนนะเพื่อนนะเพื่อมันเกินจริงในยุคนี้เนี่ย นี่ นะครับ เขาเลยบอกว่าให้ต่อหลอดโหลด ผมก็เบื่อหน่ายในการต่อหลอดโหลด เพราะว่ามันต้องจิ้มแบบนี้ครับ ดูนะครับแล้วทีนี้จับกาวก่อนนะเพื่อนนะจับกาวก่อน SE 140 โวลต์นะครับอาจจะได้138ก็เป็นได้นะครับ หรืออาจจะได้สัก141ก็ไม่มีปัญหานะครับบวกลบแค่นิดเดียวนะครับเพื่อนแต่ว่ามัน160เมื่อสักครู่นี่มันเกินนะเพื่อนนะดูนะครับ มีโหลดแล้ว นั่นไง140โวลต์มันจะไปไหนล่ะครับเพื่อนมันก็ใช้งานได้แล้วแล้วทีนี้ทันเตอร์ฮอทำงานไปเนี่ยฮะ ดูที่ ฮีเตอร์มันขาไหนเนี่ยฮีเตอร์มันขาไหนเนี่ยอันนี้180อันนี้นะเพื่อนนะเอ๊ะตรงไหนวะ ตรงไหนวะนี่วะตรงนี้ใช่ป่ะตรงนี้ใช่ไหม นั่นไง4โวลต์น่ะโอเคนะครับทำงานได้นะครับทีนี้ผมก็คงจะต้องเสียบสายเข้าไปแล้วก็ลองเครื่อง โอเคนะครับต้องมีหลอดโหลดนะครับเพื่อน <laughs> เล่นมากแล้ว งานจะไม่เสร็จนะนี่นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเสียบเข้าไปแล้วก็มาดูภาพกันจะมีภาพไหม ภาพออกมาก็เป็นแบบนี้ มันก็ยัง น่าจะ ได้ดีกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ นี่ปรับแสงสว่างปรับความเข้มอะไรละ ก็ถือว่าดูได้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่เข้ม ก็ต้องดู ABL อีกนะเป็นแบบนี้ นะครับ จบแล้วนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ เปลี่ยน IC ภาคจ่ายไฟครับซ่อม ABL ให้ภาพ เข้มขึ้นมาสักหน่อยนะครับเพื่อน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Panasonic เครื่องนี้นะครับ ผมต้องจากไปนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ